เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ <coughs> เป็นวันที่สิบสอง เป็นวันพุธที่สิบสองมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาตมาภาพก็ได้ มากวาดวิหารและพระเจดีย์ตามเช่นเคย ก็เป็นการ สร้างศรัทธาประสาทะให้กับญาติโยม ท่านใดที่ได้เข้ามารับชมเพื่อให้เกิดศรัทธา ต่อพระภิกษุสงฆ์สามเณรเพื่อรักษาศรัทธา สืบทอดพุทธศาสนาตลอดไป การสร้างศรัทธาก็เปรียบเสมือนการสร้างคุณงามความดีให้กับญาติโยมที่ได้พบเจอ ว่าสมณะอย่างพวกเราเรานั้นก็ยัง ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยตามหลักบัญญัติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสเอาไว้ ก่อนที่จะปรินิพพาน ว่าพุทธศาสนา ก็จะดำรงอยู่ต่อไปถ้าเกิดว่าพระสงฆ์ สาวก ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของเรา คำสั่งสอนก็เปรียบเสมือน ตัวแทนของพระองค์ก็คือศาสดาของพระองค์ตัวแทนของพระองค์นั่นเอง <coughs> ที่จะเป็นศาสดาแทนตัวพระองค์ต่อไปก็คือหลักคำคำสั่งสอนของ ของตถาคตนั่นเอง เราปฏิบัติตาม ตถาคตก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ ท่านก็เป็นแค่ผู้บอกทางเท่านั้น เราก็จะต้องมาปฏิบัติเองและเข้าใจ และศึกษาเรียนรู้เองนั่นคือสิ่งที่ตถาคต พระองค์ได้วางเอาไว้ อาตมาภาพกับสามเณรก็ได้รับโอวาทนั้นมาแล้วก็มาปฏิบัติตามเช่นเดียวกัน เพื่อให้เกิดผลประโยชน์อย่างสูงที่สุด แล้วก็ เกิดผลประโยชน์กับเยาวชนเกิดผลประโยชน์กับส่วนรวมและสังคม สังคมมันน่าอยู่ขึ้นเพราะว่า <coughs> การประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ศีลธรรม ก็จะกลับมา โลกาก็จะไม่พินาศอีกต่อไปถ้าเกิดว่าศีลธรรมกลับมา ความเข้าใจซึ่งกันและกันกลับมาความสามัคสมานสามัคคีกลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะลง ในทำนองของธรรมก็คือลงใน รูปแบบอันเดียวกันนั่นเอง ต่อมาก็ขอฝากฝังเอาไว้กับเด็กและเยาวชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่และเยาวชนก็ตามที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ขอให้ตระหนักรู้ไว้ว่า พวกเราทั้งหลาย มี เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา หลักไตรไตรลักษณ์หรือไตร หลักไตรลักษณ์ก็ดี หรือว่าหลักอริยสัจสี่ก็ดี สิ่งเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ ไม่ได้ใหม่ไม่ได้เก่า เปรียบเสมือนสิ่งที่ปฏิบัติและให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนอริยสัจสี่ ก็ยังเป็นหลักธรรมที่ชูความเป็น พุทธศาสนาได้อย่างแท้จริง อาตมาภาพก็ได้ เห็นแนวทางในการปฏิบัติ ก็คือแนวทางของปฏิบัติของพระภิกษุสองอย่างก็จะเป็นคันถธุระแล้วก็วิปัสสนาธุระนั่นเอง ที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ วางหลักวางแผนเอาไว้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้วางหลักวางแผนเอาไว้เพื่อให้ พวกเราอยู่ในทำนองคลองธรรม พระวินัยก็ตามพระวินัยก็ดีธรรมะก็ดี เราทั้งหลายควรหมั่นรักษาและเก็บ และเก็บเอาไว้ประพฤติเอาไว้อย่างเป็นนิจ ไม่ย่อหย่อนในการประพฤติปฏิบัติ ถ้าเกิดว่าเราย่อหย่อนสักครั้งหนึ่งสักวันหนึ่ง แรงศรัทธา แรงแรงศรัทธาก็จะหายไป ความไม่เข้าใจความไม่สมัครสมานสามัคคี ในชาติในโลกในสังคมก็จะแปรปรวนไป เพราะว่าธรรม และศีลไม่กลับมา โลกา ก็จะพินาศ ดังที่พุทธทาสภิกขุได้กล่าวเอาไว้ ขอขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ฟังธรรมะในยามเช้านี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์ ได้ ปกปักรักษาญาติโยมที่เข้ามาฟัง ขอให้มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสารสมบัติจงทุกประการเทอญเจริญพร